สวัสดีค่ะรันจาก ดี ที เอ็ม นะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการจาก 3DConnexion ค่ะ ค่ะรันก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วเนาะที่เล่าในส่วนของตัว 3DConnexion นะคะว่าคืออะไรเนาะในวันนี้นะคะเราจะมาเล่าในส่วนของตัวประโยชน์ 3DConnexion นั่นเองค่ะ ถ้าจะพูดถึงตัวประโยชน์ของตัว 3DConnexion แล้วนะคะ ซึ่งได้รับ feedback จากคนที่ใช้งานจริงๆเนี่ยค้นพบแล้วว่า สามารถลดอาการปวดได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ จากที่กล่าวไปข้างต้นเนาะว่าตัว 3DConnexion เนี่ยได้ถูกออกแบบในการวางมือแล้วก็แขนตามสรีระสารนะคะทำให้ลดอาการปวดเมื่อยตรงข้อมือเนี่ยได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และตัว 3DConnexion นะคะสามารถใช้งานสะดวกสบายมากขึ้นถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะว่าเราจะมีเมาส์ธรรมดาหนึ่งตัวเนาะแล้วก็จะมีตัว 3DConnexion เข้ามาใช้งานร่วมได้นะคะ สามารถใช้งานสะดวกสบายมากขึ้นเนาะ 3DConnexion นะคะลดการเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อในการใช้งานนานๆอีกด้วยนะคะ ได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ 3DConnexion นะคะทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ปกติเนี่ยเราจะใช้เมาส์ธรรมดาหนึ่งตัวเนาะแล้วก็จะมีเมาส์ในการออกแบบอีกหนึ่งตัวนะคะ และ 3DConnexion นะคะมีตัว short key หรือว่าคีย์ลัดบนตัวเมาส์อีกด้วยนะคะ ซึ่งจะทำงานให้ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ และด้วยนวัตกรรมเซนเซอร์ Six Degree of Freedom นะคะซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของทาง 3DConnexion โดยตรงเนี่ย ทำให้เมาส์เนี่ยมีความแม่นยำแล้วก็ทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ ปรับมุมมองในการทำงานครอบคลุมทุกทิศทางเพื่อความสะดวกสบายในการในงานออกแบบทางด้านสามมิติด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นในส่วนของประโยชน์ 3DConnexion นะคะ ยังไงก็ฝากตัว 3DConnexion ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ เรามีช่องทางในการจัดจำหน่ายแล้วนะคะ เว็บไซต์ของทาง ดี ที เอ็ม Shopee Lazada ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เราจะมีโปรโมชั่นในทุกๆเดือนนะคะ และในวันนี้นะคะรันต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ยังไงก็ฝากตัว 3DConnexion แล้วก็ฝากติดตามในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ